ท่านผู้ชมคะ น้ำอ้อยจะบอกอันนึง ท่านผู้ชมคะเห็นไหมคะ ที่อาจารย์คล้องประจำ ท่านผู้ชม ดูสิ ท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมดู โห ท่านผู้ชม อันนี้ดู
เบอร์อะไรไม่รู้
ดู ท่านผู้ชม
เขา สายยาไม่ใช่ยา
ท่านผู้ชม
กินหมดนี่ล้างไตด่วนเลย
อืม นี่ทีเด็ดเลยนะคะเนี่ย ท่านผู้ชม ทีเด็ดเลย อ่ะ น้ำอ้อยให้ดูใกล้ๆนะ
ได้บุหรี่ด้วย
จะไล่ให้ดูใกล้ๆเลยนะ ชัดไหมคะท่านผู้ชม
ขออนุญาตบอกหน่อยนะ
ดู มีผ้าสีขาวไหมคะอาจารย์ หนูจะเอามาวางไว้แล้วก็ถ่าย
มีลูก แต่เอาผ้าสีขาวมาให้เขาผืนนะ
ท่านอยากให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆนะคะ
บุหรี่มากองบุหรี่มาก่อนลูกอย่าไม่ใส่เด็ก
อยากให้เห็นแบบชัดๆเลยอ่ะ อาจารย์
ตรงนี้ก็เรียกโคดลูกชนิดที่ว่าอยู่อยู่แบบที่ว่า
อาจารย์อธิบายให้ดูดิ เดี๋ยวอาจารย์ให้มีผ้าสีขาวๆก่อน ให้อาจารย์
อย่างเงี้ย ใครคิดว่าเจ๊ง
ท่านผู้ชมค่ะ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอาพวกมึงไป
ดูสิท่านผู้ชม ท่านผู้ชมค่ะให้ดู
ลงบาดาล
ไปเลย
ชัดๆแจ่มแจ้งเลย
ไปแช่น้ำเย็นเล่น
ท่านผู้ชมค่ะ
ไปแช่
ท่านผู้ชม
สาม สามขึ้น
อันเนี้ยคือถ้าไม่มาสัมผัสอะไม่รู้เลยนะคะ จับยิ่งจับยิ่งแบบเย็นเหมือนน้ำแข็งเลยนะคะเนี่ย
ได้เลยลูกเอาเลย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ คือต้องมาสัมผัสเองอะ
ขอโทษนะลูกเดี๋ยว
อย่างน้ำอ้อยจับอย่างเงี้ย
เออใครก็เรียกแม่ทุกคน
ฟึ่ง
ท่านผู้ชม ยิ่งจับนานแบบมันไม่ใช่ร้อนนะคะ
อ่ะ
ยิ่งจับนานยิ่งเย็นน่ะ ท่านผู้ชม นี่คือแบบ
มีตรงนี้เลย
สร้อยที่อาจารย์แขวนแขวนประจำอ่ะท่านผู้ชมดู
แกล้งให้มันมานั่งคุยเรื่องกันนั้นแหละ สำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้
ดู โอ้โห ท่านผู้ชม
แกล้งมันไปงั้น
โอ้โห
โอ้
ไม่ถึงพันซับก็ให้มันรู้ไปเนาะท่านผู้ชม
กูก่อน
น้ำอ้อยจะพยายามหาแบบนี้มาให้ทุกคลิปทุกคลิป
อยากให้กินอยากให้
ต้อง กดติดตามกด
เอาไว้
ซับสไครบ์ ให้น้ำอ้อยด้วยนะคะ
อืม
ท่านผู้ชมค่ะ
อืม
ดู
อันนี้อันนี้อันนี้
อืม
กูให้ไปซื้อมาขวดหนึ่งนะ
อันนี้
อืม ดู
ได้ขวดใช่ไหม
เอา กูเอาไปเลยดกเลย
พอไหม
ท่านผู้ชมค่ะ
เอาเลย
คือแบบว่าเราต้องมาที่ หมู่บ้านแกนายมาหาอาจารย์มาหาปู่ปู่มีปู่บุญมีนะคะ
เอามันเดินนะไม่ต้องเอามันกิ้งนะ แขนขามันเกลี้ยงเลย
แล้วก็คือแบบว่า
อ่ะ
มันแต่มันลุกกระดิก
คือมันเป็นแบบของจริงของแท้จริงๆเลยค่ะ
ไม่ใช่
คือแบบไม่รู้เรื่องแบบเหล็กไหลหรืออะไรเนี่ย
ที่จริงใจ
คือต้องมาถามอาจารย์เลยค่ะ อาจารย์ให้คำแนะนำอย่างดีมากเลยค่ะ ยังไงท่านผู้ชมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้ำอ้อยด้วยนะคะ น้ำอ้อยจะได้มีกับน้ำอ้อยจะได้มีกำลังใจ
เอ เอ
ต่อๆไปเพื่อที่จะทำคลิปนี้
ถ้ามาอยู่บ้านผมต้องบอกว่าเจ
เขาอึมครึมคือแบบ
ดินคือพ่อผม
มันเป็นแร่ธาตุที่แบบว่า
อย่าไปพูด
คือดีอะแร่ธาตุที่แบบว่า คือเนื้อมันแน่นเนื้อมันดีอะค่ะ
ไม่ใช่ไป
ท่านผู้ชม
เอ่
ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ
อย่าไปพูดถึงท่าน
แต่ คลิปต่อไปมีทีเด็ดท่านผู้ชม เป็นบุญวาสนาของของช่องเลยนะคะ
อืม
อาจารย์แบบว่า
โน่ โน่ก็แล้วกัน
เขาเรียกอะไรนะคะ อาจารย์
มันสุดของเกียรติ
อาจารย์คะ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ให้ไม่ให้พูดคำว่าอะไรนะ ที่ว่าจะไอเนี่ย แบบว่า
ไม่อะไรคือพวกเราแค่ชมบารมี
อ๋อ ใช่ค่ะเดี๋ยว
อืม
อี พี ต่อไป
อืม
คืออาจารย์จะให้ชมบารมี
ว่า
ว่า
ของพวกเนี้ยมันคือไม่ใช่ว่าฤทธิ์พลังอะไรต่ออะไรมัน
ใช่ คือ
อืม
คืออาจารย์ไม่ให้พูด แต่ท่านผู้ชมดูคลิปต่อไปเลยนะคะ บ๊ายบา
อืม
ย